ท่านผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงคนใหม่ ท่านเป็นคนสวยแล้วก็คนเก่ง ได้พบรักกับคุณหมอชวลิต มีบุตรธิดาสามคน คุณคุณตั้มน้องตั้มนะแล้วก็คุณหมอปุ๊กกี้ แล้วก็น้องน้ำฝน เป็นหัวหน้าฝ่ายสาธารณสุขมูลฐานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จบปริญญาโทคนแรกของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในสมัยนั้น ท่านได้ย้ายมาอยู่ที่สำนักงานควบคุมโรคติดต่อ เขตเจ็ดหรือสคตเจ็ด
อาจารย์มนัสนันท์ ลิมปวิทยากุลนะคะ ได้ย้ายจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมาที่สำนักงานควบคุมโรคติดต่อเขตเจ็ดนะคะ และก็เป็นหัวหน้ากลุ่มพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ หัวหน้ากลุ่มแผนงานและประเมินผล หัวหน้ากลุ่มโรคไม่ติดต่อ และตำแหน่งปัจจุบันนะคะ ก็คือตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มปฏิบัติการและตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน และตำแหน่ง ทางด้านบริหารที่สำคัญนะคะ ท่านได้รับ แต่งตั้งให้เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี
พี่ก็ เป็นบุคคลที่เก่งทุกอย่างโดยเฉพาะในเกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับในการครองคนครองใจคนของ ใจลูกน้องแล้วก็แล้วก็ ทำให้งานบริหารทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีท่านเก่งคน
ท่านเก่งงานค่ะ ซึ่งท่านถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบในเรื่องของการเก่งงาน เอ่อ เริ่มตั้งแต่ท่านมีความเชี่ยวชาญ ทั้งในด้านของการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค รวมทั้งท่านก็ยังเป็นบุคคลที่ช่วยในการส่งเสริมในเรื่องคุณธรรม จริยธรรมภายในหน่วยงาน ก็จึงเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าท่านเป็นบุคคลที่ท่านเก่งงานค่ะ
ท่านเป็นคนเก่งคิดค่ะ สิบห้า ปีนะคะดิฉันก็มีพี่ติ๋มเป็นหัวหน้ามาโดยตลอดนะคะ ท่านจะเป็นแบบอย่างในการทำงานให้ทั้งการสอนและการทำให้ดู ความรู้สึกต่างๆมันซึมซาบเข้ามาในตัวอย่างบอกไม่ถูกนะคะ อย่างไม่รู้ตัวนะคะ ความเชื่อมั่นว่าการลงมือปฏิบัติ การมองโลกและการดำเนินชีวิตด้วยสายตาแห่งความหวัง การมองถึงแต่สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้น มีความเชื่อมั่นและมีกำลังใจที่เป็นบวกเสมอ จะนำไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จและความก้าวหน้าในที่สุด นั่นคือวิธีคิดที่ดิฉันได้จากพี่ติ๋มค่ะ มาวันนี้ก็รู้สึกเสียดายและใจหาย แต่ดิฉันก็ดีใจนะคะ ที่ท่านจะได้ไปช่วยในระดับกรม ท่านเป็นคนเก่งคิดค่ะ
เก่งคน
ท่านเก่งงานค่ะ
อันนี้ดิฉันก็ได้เรียนรู้แนวทางการปฏิบัติงาน ของท่านในเรื่องของการ อยู่กลุ่มแผนงาน ดิฉันมีความชื่นชม ในความสามารถ ท่านรองมนัสนันท์เป็น หญิงแกร่งอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ ในใจของดิฉันตลอดมาค่ะ
ที่เห็นชัดก็คือ คุณมนัสนันท์ชอบที่เธอเป็นคนที่ดูแล้วสวยละมุนละไมกระชดกระช้อยอ่ะคือเจอเจอได้ได้ไม่มากเท่าไหร่สำหรับผู้หญิงในระดับอายุขนาดนี้ พี่คนนี้เขาสวยจริงๆแล้วก็พี่ติ๋มไม่เคยเปลี่ยน สวยตลอดแล้วที่ประทับประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่ติ๋มเขาจะเป็นคนที่มีลักษณะการพูดแบบนักการทูต พูดได้ดีเก็บอารมณ์ได้ดี คิดอะไรไม่ออกบอกพี่ติ๋มนี่คือคำที่ตัวเองรู้จักค่ะ
คุณมนัสนันท์เนี่ย ก็ได้มาร่วมงานกับผม ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาอันยาวนานมากในการปฏิบัติงานนั้น คุณมนัสนันท์ก็ได้ให้ความสนใจ มีความวิริยะอุตสาหะ ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานออกท้องที่ห่างไกล หรือต่างจังหวัด ก็ไม่มีความย่อท้อถือว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจมีความสามารถ ส่วนในเรื่องด้านการศึกษานั้นก็ได้พยายามศึกษาเล่าเรียนต่อ จนมีความสำเร็จอยู่หลายด้านหลายประการ ผมขอชื่นชมนะในการที่ คุณมนัสนันท์ได้ เลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า ค่อนข้างจะสูงสำหรับบุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์ ถือว่าเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะนั้นก็ขอชื่นชมมากนะครับ
เนื่องในโอกาสที่คุณมนัสนันท์ ลิมปวิทยากุล หรือพี่ติ๋มของเรานะครับ ได้รับตำแหน่งใหม่เป็นผู้อำนวยการสำนัก สื่อสารความเสี่ยงและ พัฒนาพฤติกรรมสุขภาพของกรมควบคุมโรค ในปีนี้นะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชม และก็ยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่างสูงเลยที่พี่ติ๋มของเรานะครับ ได้รับโอกาสนี้มา แล้วก็คิดว่าพี่ติ๋มนะครับ เป็นบุคบุคบุคลากรที่มี คุณภาพนะครับมีศักยภาพสูงเป็นอย่างมากนะครับที่ช่วยเหลือสครเจ็ดเรา ด้วยดีมาโดยตลอดแล้วคิดว่าศักยภาพศักยภาพพี่ติ๋มคนนี้นะครับน่าจะไป นะครับในระดับกรมพัฒนาในระดับกรมได้ผมเชื่อว่าพี่ติ๋มของเรานะครับ น่าจะทำให้สำนัก สื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยนะครับของกรมควบคุมโรคเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะครับเหมือนที่ทำให้กับสครเจ็ดเราขอแสดงความชื่นชมและยินดีครับ
เพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำงาม นามหญิงแกร่ง ของมิตรแจ้งในผลงานอันปราดเปรื่อง อีกลือเรื่องคมความคิดจิตผู้นำ ครบคุณธรรมสง่างาม นามมนัสนัน มนัสนันท่านนี้ที่รวมจิต เป็นมิ่งมิตรสครเจ็ดเพชรอีสาน ณครานี้จำต้องพรากจากเพื่องาน สารปณิธานเพื่อรับใช้ใต้เบื้องบาท เธอ
ก็ อยากบอกหัวหน้าว่า รักหัวหน้าเสมอค่ะ รักหัวหน้าเสมอค่ะ รักหัวหน้าเสมอค่ะ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้เธอหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
คิดถึงครับหัวหน้า ยินดีด้วยครับหัวหน้า
รักนะครับหัวหน้า
ขอให้หัวหน้ามีความสุขในการทำงานนะครับ
บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครางถอยไปฉันคงเกิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์